สวัสดีครับ มาพบกับข่าวจิกกัดกับเมนสแตนและพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับฟาบริซิโอ โรมัธนากระไรแม่มาพบกับข่าววันนี้กันเลยนะครับ 19 ทีมในพรีเมียร์ลีกยื่นเรื่องส่งสมาคมฟุตบอลอังกฤษฟ้องแมนเชสเตอร์ซิตี้เกิดเหตุวุ่นวายในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังถูกอีก 19 ทีมที่เหลือฟ้อง เนื่องจากมีการคิดว่าเล่นกลโกงกันเกิดขึ้น โดยหัวข้อเรื่องที่ยื่นฟ้องนั้นก็คือเควินเดอบรอยได้แอบใช้ Action Replay ในการจ่ายบอลของตัวเอง และเออร์ลิงฮาลันได้ edit ค่าพลังการทำประตูของตัวเองหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับว่าทางเดอบรอยและฮาลันนั้นได้แอบใช้สูตรหรือเพิ่มค่าพลังของตัวเองหรือไม่ ถ้าทำจริงก็อาจจะทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมีความผิดจริงก็ได้ครับ คุณเอาตัวโกงมาเล่นอย่างนี้มันก็แย่สิคุณ คนอื่นใครก็จะสู้ได้แล้ว โอ้ยตายแล้ว เอาแชมป์ไปเลยไหมอะ